วันนี้พยาบาลเรย์น่ามาตรวจเบาหวานขึ้นจอประสาทตาที่โรงพยาบาลตำบลน้ำชุนค่ะทุกคนมาเรามาดูบรรยากาศกันเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศที่คนไข้รอนะคะ อันนี้หายไปบางส่วนแล้วค่ะ ได้ตรวจไปบางส่วนแล้วนะคะ มาดูบรรยากาศในการตรวจตากันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ จะเป็นใบคัดกรองเบาหวานจอประสาทตาแบบนี้ค่ะทุกคนจะเป็นใบคัดกรองแบบนี้นะคะ โดยที่คนไข้จะต้องมีการอ่านตัวเลขก่อนค่ะ อ่านตัวเลขดูนะคะ ประเมินการมองเห็นก่อนนะคะ อันนี้แต่ละคนเนาะเพื่อจะเป็นการประเมินว่าคนไข้คนนั้นมีภาวะเบาหวานขึ้นจอประสาทตาหรือยังนะคะ วันนี้ก็จะตรวจให้ 3 โรคด้วยกันค่ะวันนี้ก็จะตรวจให้ 3 โรคก็คือคนที่เป็นเบาหวานนะมีโอกาสที่จะเป็นตาต้อกระจกนะคะเบาหวานขึ้นตาแล้วก็ต้อหินด้วยนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีภาวะเรื่องของตาแห้งด้วย แต่วันนี้จะตรวจให้ 3 โรคนะคะ มาดูกันนะคะว่าบรรยากาศในการตรวจตาเป็นยังไงค่ะ อันนี้ก็นั่งรอนะคะ นั่งรอส่องตาต้อกระจกก่อนนะคะ จากนั้นก็รอเข้าตรวจนะคะ เนื่องจากว่าโรงพยาบาลที่พยาบาลเรย์น่าทำงานอยู่เนี่ยก็ไม่มี คือมีเครื่องถ่ายจอตามีเครื่องเดียวค่ะ ก็เลยไปยืมมาจากทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นะคะ แล้วก็มาตรวจตากันนะคะ ใช้แยกเข้า2ห้องเลยนะคะ อันนี้ห้องที่1ค่ะ อันนี้ก็จัดสรรอีกห้องนึงเพราะว่าคนไข้จำนวนเยอะเราต้องมีเครื่อง2เครื่องค่ะ อันนี้อีกเครื่องนึงค่ะ อย่าลืมนะคะ ปีนี้คนที่เป็นเบาหวานตรวจตาแล้วหรือยังคะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลเรย์น่าค่ะ แล้วเจอกันค่ะ